สวัสดีเพื่อนๆทุกคนค่ะ วันนี้นะคะดิฉันพามาดูยางที่กรีดไว้เมื่อวานนะไม่ได้หยดน้ำกรดนะคะ ผ่านมาแค่คืนเดียวนะ ตื่นเช้าก็ประมาณ8 โมงนี่แหละดิฉันก็มานะคะ ปรากฏว่านะคะเป็นอย่างที่เห็นเลย <laughs> มันบวมนะคะ มันบวมแล้วด้านในมันก็ยังเป็นน้ำยาง ยังเป็นของเหลว แต่ด้านบนนี่มันก็ แข็งแล้วนะ ไม่แข็งหรอกมันแค่จับตัวนะ เนี่ยมดแดงเดินได้นะคะแต่ด้านในเนี่ยเป็นน้ำยาง เนี่ยพองๆนะคะ ค่ะเมื่อวานไม่ค่อยจะว่างนะคะก็หลีกตัว ไปที่นามั่งอะไรมั่งก็เลยตัดสินใจไม่มาหยดน้ำกรด ทีนี้นะเขาก็ ไหลเยอะนะต้นเนี้ยนะ ต้นนี้เขาไหลเยอะก็เลยเป็นอย่างนี้นะคะก็บวมพองนะคะ ก็เดี๋ยวทิ้งเอาไว้นะเดี๋ยววันนี้กรีดเพิ่มนะกรีดเพิ่มกรีดทับ แล้วก็ทิ้งเอาไว้วันสองวันมันก็จะยุบนะคะก็จะแข็งตัวเหมือนยางทั่วไป ถามว่ามันมีกลิ่นเด่นไหมนะยางบวมอย่างนี้มันเริ่มมีกลิ่นแบบ ก็ค่อนข้างที่จะ อับๆอะนะกลิ่นอับๆนะคล้ายๆผ้าที่เราแช่ไว้นั่นแหละนะผ้าที่เราแช่ไว้หนึ่งคืนนะกลิ่นยังไงอย่างนั้นแหละนะคะเพื่อนๆคล้ายๆกันเลยนะคะ ตอนนี้เขาก็ไหลดีเนาะต้นก็ไม่ค่อยใหญ่หรอกแต่ไหลดีนะอาจจะเป็นเพราะว่าเรากรีดลงต่ำด้วยแหละนะ กรีดลงต่ำแล้วนะเริ่มไหลดี นี่ค่ะ แต่ต้นอื่นเขาก็ไม่ได้ไหลดีอย่างนี้หรอกนะคะ เดี๋ยวพามาดูต้นนี้ ดูพร้อมกันเลยนะคะ มันก็ไหลไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนี่ยเดี๋ยวดูลักษณะเป็นยังไง เนี่ยค่ะ ก็จะไม่ค่อยบวมเท่าไหร่นะแล้วก็จะเปลี่ยนเป็นสีคล้ำนิดๆหน่อยๆนะคะ ถามว่าทำไมอันนั้นไม่คล้ำนะคะมันก็แล้วแต่ลักษณะของ น้ำยางด้วยแหละเพื่อนๆนะลักษณะของต้นยางด้วยนะคะ มันอยู่ในช่วงของการให้ใบให้ดอกให้ผลอะไรยังไงของเขาเนี่ยแหละเนาะมันก็ไม่เหมือนกันนั่นแหละนะอยู่ที่ค่าของความข้นของน้ำยางด้วยนะ อันนี้ดิฉันก็ไม่รู้หรอกนะคะ บางทีก็เป็นสีดำบางทีก็เป็นสีขาวบางทีก็ดำมากบางทีก็คล้ำนิดๆหน่อยๆนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ไม่มีอะไรมากมายนะคะเอาเป็นว่านะ เดี๋ยวเราพบกันใหม่คลิปหน้านะคะเรื่อยๆนะคะเปิดเรื่องทั่วไปนะทั้งในสวนยางและวิถีชีวิตนะคะแบบบ้านๆนั่นแหละเรื่องทั่วๆไปเลยนะคะเพื่อน สำหรับวันนี้ขอลาก่อนค่ะสวัสดีค่ะ